อืมไม่ต้องถอดครับ ไม่ต้องถอดสกปรกใส่
แม่เป็น
อืม
แม่เป็นไง
อืม
แม่เป็น แม่เป็น
อ่าใส่
แม่เป็น แม่เป็นนี่
อืม
แม่เป็น
อืม อืมยุงกัด อืม อืม ไปทางไหนล่ะ นี่ไง อยู่นี่ไงลูกหนึ่งเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นไหม เห็นไหม
หนูมาก็ยัง
อืม ผู้น่ะผู้ใดมา
แม่
ไม่วิ่งไม่วิ่ง เออ เดี๋ยวจะขึ้นรถแล้ว ไป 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 ไปสวัสดีครับ ไอ้แล้ว
แม่ไม่รู้
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไปพอละ เออ
สวัสดีค่ะ
แขนไปดูเลย สวัสดีครับซี
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอ้า นึกขึ้นยังที่ถือรถ
ก็อยู่นะ
หิวน้ำก็ไปกินตัว
น้ำเย็น
น้ำเย็นมีแต่น้ำแข็งในรถ
เปลี่ยนชุดไม่ทัน ต้องพูด
ไป
ถ้าเปลี่ยนมาทันคือได้แสดงได้สนาม
แบบนี้ก็ได้
ได้
เปลี่ยนยังไง อ่ะขึ้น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 